เอา ฝนตกพี่น้องผม ฝนตกตอนนี้ ครับ สวัสดีครับ กับบ่าวมี ฝนตกสองคืนแล้ว แต่ว่าในเมื่อได้ใส่เบ็ดดักไว้แล้ว เฮาก็จำเป็นต้องมาพี่น้อง จำเป็นต้องมา แล้วก็ โอ้ย เห็นเคียอันนี้บ่ได้ เอา จะเอาไปกินกับลาบนี่ มันไอ้นี่แล้วบ่ ยังใหม่ๆ อยู่เด้นี่ หน่อเชียง เอา เฮาไปยามเบ็ดไปเบิ่งกันพี่น้อง มันฝนตก บ่าวมีขอโทษเด้อครับเด้อ เข้ามาช่วงหัวค่ำมันบ่ตก บาดนี้ฝนมันตกมาก็เบิดคืนย้อยยุ่งสิ กล้องสิพังแล้วก็มันไปต่อบ่ได้ดอกพี่น้อง ในป่าฟ้าฮ้องฟ้าเหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ มันอันตรายพี่น้องผม เอา เฮาไปเบิ่งกันพี่น้อง อุดก็บ่มีอิหยังหลายพี่น้องผม ผักอีโต้อันเดียวนี่ล่ะ ผักอีโต้เข้าขี้เมี่ยง อึบ ไปลุย อุ้ย เอาอีหยังมาบมาบอยู่พุ้นพี่น้อง อยู่เบ็ดหลังที่สอง เอ๊ะ คนมาเก็บเห็ดบ่ พี่น้องเห็นแสงมาบมาบอยู่บ่ หึ บ่หันคือมาบมาบอยู่ นั่น มาบมาบอยู่นั่นพี่น้อง เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ผู้ลางคนก็ว่าเลเซอร์อันนั้นอันนี้ เข้าไปดีบ่วะ <coughs> แมงเข้าปากเว้ย คันบ่เข้าไปพี่น้องก็ว่าไอ้นี่ไอ้นั่นอีก เอ้า กูมีมีดอยู่ดอกวะ มันคือมาบอยู่หม่องเดียววะ น่าสงสัยแท้เนี่ย มาบขึ้นมาบลงพี่น้อง มาบขึ้นมาบลง เอาจังใดดีพี่น้องผม เอาจังใดดีพี่น้องผม หึ หึ เอาจังใดดีพี่น้องผม ไป เข้าไปเบิ่งเลยพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเลย อีหยังวะ อีหยังอยู่ตับข่อย เฮ้ย เฮ้ย อีหยังวะพี่น้อง อีหยังวะ โถ่ อีหยังวะ เอ้า เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เอ้า เอ้า เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮาจะมาเบิ่ง เดี๋ยว นำ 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 พี่น้อง นำ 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 บ่สนแล้วว่าอีหยังก็ซ่างพี่น้อง บ่ให้นำกูนำวะ มึงเป็นอีหยังกูบ่ฮู้ มึงเป็นอีหยังกูบ่ฮู้ มึงเป็นเอาหยังมามาบอยู่ เฮ้ย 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 เอ้า นำ เสียไปไสวะ มันเสียอยู่ไสวะ เสียไปไสล่ะพี่น้อง เสียไปไสล่ะพี่น้อง เอ้า เฮ้ย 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 เสียงหยังพี่น้องวะ เอ้า เสียงคือคนเจ็บปวดแถวโพนพร้อมพี่น้อง เป็นโพนใหญ่พร้อม ไปดีบ่วะ เสียงคนฮ้องบ่ ได้ยินบ่ว่าหั่น ขอตั้งหลักก่อน มาเบิ่งเบ็ด จักไปนำ ขอเบิ่งมันชัดเจนจังใด๋ โอ้ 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 มีเลือด มีเบ็ด มีเลือด ตับเหลือส่ำนี้ เป็นฮอยกัด ฮอยเท้าดีนี่ นี่กับดักเก่าผ่านเทื่อ เอ๊ะ มันเข้าอีหลอบเก่าพี่น้อง คล้ายๆ เก่า เหี่ย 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 มันต้องฮอยคนน่ะ บ่าวมีว่า เนี่ย พี่น้องว่าฮอยคนบ่นี่ นี่ ฮอยคนเด้นี่ มันก็น่านำไปเบิ่งกันนะ กล้องมันตัดพี่น้อง มันถืกฝนหว่างหั่น อย่าว่าบ่าวมีเด้อ กล้องมันตัด ต้องนำ บ่ฮู้ว่าสิไปไสเด้นี่ หว่างหั่นคือเห็นฮอยเลือดอยู่วะ ไปทางพี้บ่ เคลียร์ไม้ขาด ทางพี้บ่มี บ่มีฮอยเลือดนะ บ่มีฮอยเลือด เดี๋ยวไปทางใหม่ ไปทางใหม่ ไปทางใหม่ เอ้า ก็คือบ่มี คือหายไปเลยวะ เฮ้ย พี่น้อง หายไปเลยแหม โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันมีฝน มันมีฝน เดี๋ยวทำความเข้าใจ เฮาต้องเบิ่งทางล่างวะ เป็นคราบอยู่นี่พี่น้อง ไปตั้งหลักคราวหนึ่งย่างต่อ เป็นคราบอยู่นี่ แสดงว่ามันต้องรอดครับ มันบ่ขวมไป ขออนุญาตด้วยครับเด้อ มันนี่ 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 มันต้องหลงเหลือละ ฆาตกรมันก็ต้องหลงเหลือร่องรอย กูว่าแล้ว มานี่ ไปสุดอยู่โพน ไปสุดอยู่โพน เดี๋ยว หรือมันสิลงน้ำ หรือมันสิออกพี้ หรือมันสิลงน้ำพี่น้อง นั่นน้ำ เดี๋ยวเบิ่งกัน เดี๋ยวก็ฮู้พี่น้อง เบ็ดกอปากดิ จังซี่ก็น่าจะเป็นช่องนี้แล้วล่ะ มันน่าจะมาจังซี่หรือเปล่าอะ แต่ว่าทางนี้ลงน้ำเด้พี่น้อง เห็นบ่น้ำ มันมีสองประเด็น บ่มี จังซี่ อันนี้เพิ่นมีบาดนี้ เป็นหลายๆ พร้อมพี่น้อง เป็นหลายๆ พร้อม แสดงว่าคันเป็นสัตว์ป่าก็เป็นสัตว์ที่ยืนสูงได้ มีหมด เฮ้ย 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 พี่น้อง เดี๋ยว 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 บ่มีหยังดอกพี่น้อง คันแนวนี้ ไป ไป เมือเฮา เมือ เมือ เมือ